นี่เลยครับ AverMedia Live Game Ultra สองจุดหนึ่ง นะครับ อุปกรณ์ Live Streaming แบบ Professional ตัวใหม่ล่าสุดจาก AverMedia ครับ แก้ปัญหาของความลื่นไหลในการ Live Stream แก้ปัญหาในเรื่องของการ Pass Through ภาพออกมาที่อุปกรณ์สตรีมมิ่งต่างๆ อย่าง Capture Card ในรุ่นก่อนๆทำไม่ได้ ก็คือเล่นเกม Pass Through ในรูปแบบ สี่ เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ใช่ไหมครับ รุ่นเก่ารองรับแค่ สี่ เค หกสิบ เฮิรตซ์ เท่านั้นตัวนี้พัฒนามาเป็น generation ที่ สอง แล้ว ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ AverMedia Live Game Ultra สองจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่ง นี่มีความหมายนะฮะ ตรงที่ว่าพอร์ต HDMI ที่รองรับนั้นเป็นแบบ สองจุดหนึ่ง แล้วรุ่นเก่าเป็น สองจุดศูนย์ นั่นเองในตัว จี ซี ห้าห้าสาม รุ่นเก่า ส่วนรุ่นใหม่อยู่ด้านล่างหล่อขึ้น เท่ขึ้นมีพอร์ตเยอะขึ้นรองรับมาตรฐานสูงขึ้นด้วย กับราคาค่าตัว หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รับประกันสินค้า สอง ปีเต็มนะครับหน้ากล่องสีสดใสแบบนี้สีขาวตัดสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีพวกสเปคฟีเจอร์ต่างๆ ระบุมาไว้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นการรองรับ Pass-Through แบบ สี่ เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ การรองรับ Capture ในส่วนของภาพนะครับ อยู่ที่ สี่ เค หกสิบ เฮิรตซ์ และนี่ครับ รองรับ วี อาร์ อาร์ ทำให้ภาพไม่ขาดไม่สะดุดขาดตอนนั่นเองนะครับ หลายๆคนยังงงอยู่ว่า Pass-Through คืออะไร Capture คืออะไรใช่ไหมครับเราต้องขยายความแบบนี้ครับ อุปกรณ์ตัวนี้คืออุปกรณ์ Capture Card นะครับ ทำหน้าที่แคปภาพนะครับ จากเครื่องเกม เช่น Console พี ซี Nintendo ต่างๆ ที่รองรับสัญญาณแบบ HDMI Capture ภาพมาที่อุปกรณ์สตรีมมิ่งหรือเครื่องสตรีมมิ่งนะครับ เพื่อเอาภาพจากเครื่องสตรีมมิ่งนั้นยิงสัญญาณสดไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนั่นเองในโลกออนไลน์ต่างๆนะครับซึ่งตัวนี้ก็พัฒนาเพิ่มเติมมาทำให้สามารถเล่นเกมนะครับที่เราสามารถมองเห็นภาพตอนเล่นนะนะแบบ สี่ เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ เป็นจอที่หนึ่งนะครับส่วนจอที่สองจะเป็นจอสำหรับสตรีมเกมซึ่งก็จะเป็นจอที่มองเห็นภาพตอนส่งสัญญาณภาพไปสตรีมมิ่งให้เพื่อนๆได้ชมกันนั่นเองเป็นแบบ สี่ เค หกสิบ ครับส่วนในฝั่งของด้านหลังตัวกล่องนะครับก็จะมีสเปคต่างๆระบุมาไว้อย่างชัดเจนแน่นอนครับเจ้า Capture ตัวนี้รองรับไฟอย่าง RGB แล้วก็มีพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆที่หลากหลายมากๆเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่าครับว่าตอนแกะออกมาแล้วหน้าตาจะหล่อเท่เหล่ท่อมากกว่าเดิมแค่ไหนตัวเก่าของพี่แกใช้ดีจริงๆนะผมก็ใช้อยู่ในการ record วิดีโอในการสตรีมมิ่งเกมต่างๆซึ่งหน้าตาก็จะดูบ้านๆธรรมดาเป็นกล่องสีดำเหลี่ยมๆแบบนี้แต่ดู Gen สอง ตัวนี้กันดีกว่า แกะกล่องออกมาด้านในก็จะเป็นกล่อง AverMedia สีขาวแบบนี้ฮะแล้วก็มีลวดลายที่เป็นแถบสีสวยมาก ข้างในมีอะไรข้างในก็จะเจอกับตัวอุปกรณ์ Capture เฮ้ย ขนาดต่างกันเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวลองวางประกบสิ ใหญ่กว่าเดิมหน่อยนึง แต่ก็จะมีความเท่นะครับในเรื่องของการดีไซน์ที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็สีสันเป็น metallic อันนี้คือการเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวให้ดูที่ตัวกล่องนิดนึง เป็นไดอะแกรมในการเชื่อมต่อที่เขารองรับ ด้านนี้ก็จะเป็นตัว ยู เอส บี นะครับที่ต่อเข้ากับเครื่อง stream HDMI out นะครับต่อเข้ากับหน้าจอเครื่อง stream แล้วก็ตัว HDMI in ต่อเข้ากับเครื่องเกม ตัวหูฟังนะครับที่ได้ยินเสียงจากเครื่องเกม แล้วก็ตัวนี้เป็น Audio นะครับที่ต่อจากเครื่องเกมนั่นเองนะ แบบนี้เลย ข้างในครับมีสายเสริมเพิ่มเติมมาให้นี่เป็น USB สามจุดสอง Gen สอง นะครับแนะนำว่าให้ใช้สายเดิมๆจากโรงงานตัวนี้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่า standard สายที่เราอาจจะไปหามานั้นอาจจะไม่ใช่ standard นี้ และทำให้ต่อ Capture Card ไม่ติดใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนั่นเองเนาะถัดมาครับก็จะเป็นสาย Audio นะครับแบบ สามขีดหรือ สี่ โพนะครับเอาไว้ต่อพวกอุปกรณ์ตอนเล่นนะฮะ เช่นพวกจอย พี ห้า รับเสียงเข้าจากตัวจอยนั่นเองเนาะ ถัดมาก็จะเป็นสาย HDMI แบบพรีเมียม ซึ่งก็เป็นตัว HDMI สองจุดหนึ่ง นั่นเองให้มา หนึ่ง เส้น แล้วก็จะมีคู่มือการติดตั้ง แล้วก็นี่ฮะเป็น คิว อาร์ ต่างๆ ที่ติดต่อเรื่องของ support ต่างๆ ได้เผื่อใครใช้งานกันไม่เป็น แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะฮะ สามารถทักหาผู้นำเข้าได้เลยนะเขาก็จะคอย support ให้เรานั่นเองนะอ่ะเรามาดูหน้าตาของตัวอุปกรณ์กันนะครับ หน้าตาของพี่แกก็ดูดีนะฮะ นี่ฮะ AverMedia แบบนี้ ก็จะมีตัวลวดลายเนาะที่เขายิงเลเซอร์มาไว้โลโก้แล้วก็ AverMedia ด้านหลังก็จะมีชื่อรุ่น จี ซี ห้าห้าสาม Made in ไต้หวันนี่ทำจากไต้หวันนะ ดังนั้นเนี่ยคุณภาพดีแน่นอน พอเชื่อมต่อมีอะไรบ้างนี่ ยู เอส บี สาม ตรงนี้นะครับ out in ก็คือ HDMI นี่ Audio อย่างที่ ADBIG บอกไป แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีเป็นไฟ RGB ตรงนี้นะครับ ดูแล้วไม่ได้มีช่องระบายอากาศเหมือนกับตัวเก่านะครับที่เป็นตัวพัดลมตรงนี้ก็จะมีพัดลมระบายแล้วก็มี heatsink ด้านในนะครับ ตัวนี้เนี่ยทึบมาเลยอืมน่าสนใจ เดี๋ยวเรามาเสียบเชื่อมต่อกันนะครับ ผ่าน ยู เอส บี ที่ bundle มาให้เนาะดูไฟ RGB กัน ว่าจะเป็นอย่างไร อืม นี่ฮะ ก็จะมีไฟ RGB เปล่งประกายมาแบบนี้นี่สามารถปรับแต่งได้ผ่านตัวซอฟต์แวร์นะครับของทาง AverMedia เอง แล้วก็ซอฟต์แวร์ของ partner นะครับของทาง AverMedia เช่นตัว Polychrome ของ ASRock เป็นต้นนะครับก็จะสามารถรองรับในส่วนนี้ได้อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง setup ดูกันนะครับว่าตอน stream จริงมันต้อง setup แบบไหนอย่างไร ให้พอได้เห็นภาพกัน รวมถึงว่าการใช้งานจริงจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูต่อกันได้เลยครับ Setup กันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ฮะเห็นภาพกันหรือเปล่า ถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ ต้องแบ่งกันอย่างนี้นะครับ ทั้งหมดตรงนี้คือเครื่อง stream แบบครบวงจรนะครับ stream แบบ สอง เครื่องนั่นเอง โดยที่ สอง เครื่องนั้นคืออะไร เครื่องที่หนึ่งนะครับจะเป็นเครื่องสำหรับปล่อยสัญญาณภาพ พวกโปรแกรม โอ บี เอส โปรแกรมสตรีมมิ่งต่างๆ จะคือเครื่องด้านขวามือของผมหรือด้านซ้ายมือของเพื่อนๆนั่นเอง โดย ADBIG จะใช้เป็น Aero สิบสี่ โอ แอล อี ดี ตัวนี้มีหน้าที่เดียวเลยคือการประมวลผลการ stream และรับภาพผ่านตัว Capture Card โดยตัว Capture Card อย่างที่เห็นกันไปแล้วครับ จี ซี ห้าห้าสาม Gen สอง นั่นเองวางอยู่ตรงนี้ไฟ RGB วิ่งวิ่งตรงนี้ โดยเขาจะรับภาพจากเครื่องเกม โดยเครื่องเกมที่ผมใช้ก็คือหน้าจอตัวนี้ เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ เมาส์คีย์บอร์ด เกมตอนนี้ที่กำลัง run อยู่ก็จะเป็นตัว ซี เอส สอง นั่นเอง การเชื่อมต่อนะครับผ่านเครื่องเล่นเกมนะฮะ ผ่าน HDMI บนการ์ดจอนะครับมาต่อที่ตัว Capture Card โดยใช้เป็น HDMI in นั่นเอง ส่วนหน้าจอที่รันภาพอยู่ตรงนี้จะเป็นจอ Pass-Through Pass-Through เนี่ยจะใช้ HDMI out เพื่อส่งสัญญาณภาพให้เป็นภาพเกมนั่นเอง มันจะต่อเข้านี่ปุ๊บออกนี่มาหน้าจอ ส่วนโน้ตบุ๊กนะครับที่เป็นเครื่อง stream นั้นเราจะต่อผ่านตัว USB สามจุดสอง Gen สอง ที่มีมาให้ตรงนี้นะครับ เข้ามาที่พอร์ตนี้ที่ต่อบนโน้ตบุ๊กอยู่ พอต่อ USB ตรงนี้เสร็จเรียบร้อย สัญญาณภาพที่ดึงมาจากเครื่องเกม ก็จะเข้าโปรแกรมที่เราใช้ stream อย่างที่ ADBIG ใช้อยู่ตรงนี้จะเป็นตัว โอ บี เอส นั่นเอง เพื่อนๆจะใช้ Wirecast จะใช้ซอฟต์แวร์อย่าง XSplit จะใช้ซอฟต์แวร์ stream อื่นๆ ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะนิยมใช้ โอ บี เอส นะครับ พอหลังจากนี้เสร็จปุ๊บ เราก็สามารถ set live stream เข้า Facebook YouTube Twitch TikTok Shopee Lazada ต่างๆ ได้เลย นี่คือในฝั่งของไดอะแกรมในการเชื่อมต่อ ถ้ายังงงอีกเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูกันนะครับ ซึ่งนี่ก็คือรูปแบบการเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูภาพจากการ record จากเครื่องเครื่องนี้กันดีกว่าครับ ว่าภาพตอนเล่นเกมจริงแบบ สี่ เค จะเป็นยังไง จะลื่นไหลแค่ไหน เดี๋ยวตามไปดูกันครับ ได้เห็นกันไปแล้วสำหรับ AverMedia Live Gamer Ultra สองจุดหนึ่ง เวอร์ชันใหม่นะฮะสำหรับ ADBIG มองว่าเออเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างเจ๋งดี ได้ผ่านการอัปเกรดจากตัวเดิม GC ห้าห้าสาม ใน Gen หนึ่ง มาพอสมควรทีเดียว แต่สิ่งหนึ่งที่เจ้านี่ต้องพิสูจน์ตัวเองก็คือตัวการระบายความร้อนครับในการ live stream นานๆ เดี๋ยวเรามาดูกันยาวๆเลยฮะว่าตอนใช้งานจริงจะเป็นอย่างไร แต่ผมเชื่อมือนะ AverMedia ว่าก่อนที่จะวางขายสินค้าเนี่ยต้องทำมาได้แบบสมบูรณ์แบบแล้วแหละต้องผ่านการวิจัยต้องผ่านการพัฒนามาเป็นอย่างดีแล้ว ดังนั้นในเรื่องของการระบายความร้อนอย่างที่บอกว่าเชื่อมือผมไม่ห่วงตรงนี้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วเออน่าแปลกใจอยู่คือตัวซอฟต์แวร์ที่เขาให้มาซอฟต์แวร์เขาไม่มี อาร์ อี Central แล้วนะครับ นั่นก็หมายความว่าไม่สามารถ Record ผ่านแอปพลิเคชันนั้นได้ จะสามารถ Record ได้ผ่าน Third Party เท่านั้น ไม่รู้ว่าในอนาคตจะเป็นยังไง แต่สำหรับตัว ADBIG นั้นใช้การบันทึกหน้าจอเป็นหลักเวลาทำงานเวลาทำคอนเทนต์วิดีโอเนาะ live stream ไม่มีปัญหาใช้ Third Party ได้ แต่สำหรับ Record ผมอยากให้ AverMedia ทำแบบเดิมอ่ะให้มัน add ผ่านตัว อาร์ อี Central ได้เวลา Record มันง่ายกว่า ใช้ Third Party มันก็พอใช้ได้แหละ แต่มันก็ต้องเซตค่ายุ่งยากวุ่นวายนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ต้องฝากไว้แล้วกัน แต่ภาพรวมใครที่อยากจะเป็นสตรีมเมอร์แบบจริงจังแล้วแล้วก็ ต้อง stream สองเครื่องแบบนี้มันจะได้ไม่กระตุกนะครับเวลาเรา stream นั่นเอง โดยใช้เจ้า Capture Card อย่าง AVermedia GC ห้าห้าสาม Gen สอง ตัวนี้บอกได้เลยว่าเอาอยู่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวไว้ใช้ผ่านไปสัก หนึ่ง เดือนแล้วกัน เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่าตอนใช้จริงแล้วเป็นยังไงมีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรหรือเปล่ากันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันต้องลองใช้ดูยาวๆถึงจะพอรู้นั่นเองนะครับ วันนี้ขอตัวครับและสวัสดีครับ